มันคือวันอาทิตย์
อันเอกสวัสดีครับน้องเค้กสวัสดีครับ
มีรถโรงเรียนด้วย
อันนี้
เอาไว้
ถ่ายสีแล้ว
ไม่วิดีโอครับ
ทางวิดีโอนะครับ สนุกมากๆเลยวันนี้
สนุกวะ
มันจะกลัว
ทำไมอ่ะ
จัดหนักทั้งสองอันเลย
อยากดูแล้วอ่ะ
ต้องต้องต้องไปดูต้องรอดูครับ โอ้ย
เหนื่อยไหม
ไม่แต่แต่กลัวครับกลัวแบบกลัวตุ๊กแกมาก
มีตุ๊กแกด้วยเหรอ
เน้นน่ากลัวกับตุ๊กแก
มีงาน
เอ้า
เราเล่นเราเล่นแซวแซว
เมื่อวานไปงานบวชไหมครับ
ไปงานบวชพระมา
ครับผม
ใช่
ก็ที่ไป มีงานเมื่อวานเรียนเรียนจริง
เจอพี่สองคนผู้หญิงอะที่เคยสอน
พี่พีมายัง
หน้าตึก บอกว่าน้องเน้นเรียนพี่ที่ตก
หนูวิ่ง
อ๋อ
เช้า
เอาอันนั้นไปปากเขาไว้
อ๋อพี่เบนพี่เบน
อืมพี่นี้หล่อ
อ้าวเหรอทุกวันครับ
วันไม่ใช่ ครับ เป็นไงบ้างครับรถติดนะครับฝน
อืม
แต่ว่าเมื่อวานไป
ตกด้วย
อย่าให้พูด
ถึง
ก็ตัด
รถติดอะถูกแล้วถ้ารถไม่ติดอะมาไม่ได้หรอก
ครับ อ๋อโอเคครับได้ครับได้ครับ
คุยกันดีๆ คุยกันดี
รถติดมาไม่ได้ สนุกไหมครับมารอนานหรือยังครับ
ปลาล่าไปปลา
พี่เพิ่งมาถึงเมื่อกี้คือแบบว่ารีบรีบมาพี่บอกว่าอายตัดไหมเนี่ยตัดไหมเนี่ย
ๆ มีอีกหลายคนยังมาไม่ถึงเนาะ
นี่หิวข้าวชวนไปกินข้าว
ในทีวีอ่ะ
กินพี่บอก มาแล้วแน่ๆเลย แล้วก็กินข้าวอยู่กินสองจานก๋วยเตี๋ยวสั่งร้านหน้าเสร็จแล้วก็สั่ง
ว่าพี่มันน้องแม่
ครับ
สั่งผัดไทยอีกพี่ก็
ก็แบบ หายไป
โอ้โหกินเยอะเนี่ย
พี่กิฟเรียกลูกกิ๊บอะ
อ๋อต้องเป็นทับหน้าต้องใช้พลังเยอะใช่ไหมครับ
เห็นว่าใช่เพราะน้ำไม่ได้หันแค่หันน้องเนี่ย
เดิน
น้ำอยู่ข้างล่าง
พลัง
เดินด้วยท้องเดินด้วยท้อง
ครับเดินในท้อง
ยิงด้วยท้อง
ไม่เห็นบ้านเลย
เขินเขินเหรอเขินเหรอยังเขินอยู่เหรอไม่เขินเขินตลอดอ่ะเจอที่ไหนเขินตลอดอ่ะ
ไม่เห็นบ้าน เห็นไหมเห็นแล้วน้ำตาจะไหล
เป็นไงบ้างครับ
ไปนะตักเอาได้หมายถึงพระ
อ๋อนั่นมาถึงนั่นหน้าตาจะไหล
ไม่
ว่า
เนท
ซึ้ง
คนที่ยังมาไม่ถึง
ครับก็ คนที่ยังมาไม่ถึงก็ยังไงก็ดูในคลิปรายการนะครับในขอกลับก่อนนะครับ
ครับ
กลับไป กลับไปพักผ่อนก่อนพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เขาที่ครับ
ไม่เข้าตึกใช่ไหมลูก พรุ่งนี้เข้าตึกนะครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับเดินทางปลอดภัย
บ๊ายบาย ครับ
ช่วงนี้ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเนาะ
ครับ
แดดไม่ส่อง
น่ารักนะเราอ่ะ
ใช่ครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
โชคดีลูก
สวัสดีครับ
ฉันควรตามไปไหมเนี่ย
ก็เลี้ยง